สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่นิยายกลืนดาว ทางช่องขอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Transformer และขอขอบคุณทุกท่านที่สนับสนุนทุกๆช่องทางมากๆครับ โปรดรับฟังนิยายตอนต่อไป ตอนที่ 79 ลอบสังหาร หลัวเฟิงตาย อัศวินได้ยินคนใช้หุ่นยนต์อัจฉริยะของเขาร้องอย่างกระตือรือร้น เขาลืมตาและเห็นหลัวเฟิงก้าวออกจากประตู จักรพรรดิแห่งแม่น้ำเบลดความเกลียดชังส่องประกายผ่านดวงตาของอัศวิน และความโกรธแค้นอาฆาตก็เต็มหัวใจของเขา เขารอเวลานี้มา 900 ปี เจ้าควรจะปลาบปลื้มจักรพรรดิแห่งแม่น้ำเบลดอัศวินหายไปในทันใดนั้น ผู้อาวุโสมีคำสั่งที่ชัดเจนเผ่าพันธุ์ปีศาจเผ่าพันธุ์หุ่นยนต์และเผ่าพันธุ์แมลงจะส่งนักฆ่าไปฆ่ามนุษย์จักรพรรดิเบสริเวอร์ คุณคิดว่ามันจะเป็นความหายนะของจักรพรรดิเบสริเวอร์หรือการสูญเสียของสามเผ่าพันธุ์ พวกเขารำพึง พวกเขาจะฆ่าจักรพรรดิแห่งแม่น้ำเบลดได้อย่างไร ทายาทกว่า10,000 คนเฝ้าดูอย่างลับๆกลั้นหายใจ หลัวเฟิงเดินออกจากประตูด้วยรอยยิ้มบนใบหน้าของเขา เขาโบกมือแล้วประตูก็ปิด โดยไม่มีการเตือนใดๆร่างขนาดใหญ่ปรากฏขึ้นต่อหน้าหลัวเฟิง มันเป็นสัตว์ร้ายจากเผ่าพันธุ์อื่นและถูกปกคลุมด้วยโคลน ดวงตาของมันดูมัวแต่เต็มไปด้วยความก้าวร้าว ดังก้อง สัตว์ร้ายกระพือไปทางหลัวเฟิงด้วยความเร็วอย่างไม่น่าเชื่อ ร่างกายของมันเปล่งออร่าที่สามารถสั่นสะท้านไปรอบๆร่างกายอันศักดิ์สิทธิ์ของมันกำลังลุกไหม้ หลัวเฟิงหันไปดู อัศวินอีกคนได้เห็นสัตว์ร้ายที่ปกคลุมไปด้วยโคลนซึ่งปรากฏขึ้นโดยการ teleport เขามึนงงอัศวินกลืนโคลน อัศวินแห่งแสงนั้นเฉียบแหลมพอที่จะหลบเลี่ยงฉากนั้นได้ด้วยการบินออกห่างไปหลายพันไมล์ อัศวินกลืนโคลนนั่นกำลังพยายามฆ่าจักรพรรดิเบสริเวอร์ด้วยเหรอ อัศวินแห่งแสงรู้สึกประหลาดใจ ฉันจะรอดูก่อนฉันแค่ teleport ไปบริเวณใกล้เคียงโดยไม่โจมตีเขาก่อน ดังนั้นฉันจะไม่วางแผนฆ่าหลัวเฟิงในทะเลสาบออโรราห้าสี ฉันจะดูว่าเรื่องนี้จะเป็นอย่างไร หลัวเฟิงถูกโจมตีโดยร่างกายของอัศวินกลืนโคลนที่เผาไหม้ในขณะที่เขาก้าวออกจากวังของเขา ปีกฉีวูหลัวเฟิงตะโกนร่างกายของเขาสั่นเทาปีกปรากฏขึ้นที่หลังของเขาและเขาพยายามหลบการโจมตี ดังก้อง ลำแสงแห่งพลังศักดิ์สิทธิ์เจาะเข้าไปในสมองของหลัวเฟิงพยายามควบคุมหลัวเฟิง พยายามจะบังคับให้ข้าเป็นทาสหรือ หลัวเฟิงกล่าว มันไม่ง่ายขนาดนั้น หลัวเฟิงมีความมุ่งมั่นอย่างไม่น่าเชื่อ ภายใต้การโจมตีของพลังแห่งพระเจ้า จิตวิญญาณของหลัวเฟิงไม่ถูกหล่อลวงเลย ทาวเวอร์เพลกำลังปกป้องวิญญาณเทพอสูรและปกป้องมันจากพลังศักดิ์สิทธิ์นั้น อัศวินกลืนโคลนซึ่งเข้าใกล้หลัวเฟิงค่อนข้างแปลกใจที่พบว่าเขาล้มเหลวในการควบคุมจิตใจของจักรพรรดิเบสริเวอร์ เขาเป็นอัศวินแห่งจักรวาลและแม้แต่การเผาร่างกายที่ศักดิ์สิทธิ์ของเขาก็ยังไม่เพียงพอที่จะทำได้ ดังก้อง ทะเลสาบออโรราห้าสีซึ่งปกติแล้วเงียบสงบเริ่มสั่นสะเทือนอย่างรุนแรงร่องรอยของนกพิราบออโรราพุ่งไปทางอัศวินกลืนโคลนทันทีอย่างไรก็ตาม อัศวินกลืนโคลนได้เผาร่างศักดิ์สิทธิ์ของเขาต่อหน้าหลัวเฟิง เขาไม่ได้เหลือบมองแสงออโรราห้าสีที่น่าสะพรึงกลัว ตายอัศวินกลืนโคลนตะโกนออกมาคอเรื่องนอขนาดมหึมาของเขาเต็มไปด้วยหยดน้ำโคลนพุ่งเข้าไปที่หลัวเฟิงราวกับเป็นกำแพงชาร์จนี่เป็นหนึ่งในเทคนิคความสามารถของเขา คอลื้นของเขามีพลังกัดกร่อนมหาศาล แม้แต่ร่างกายของอัศวินแห่งจักรวาลก็ไม่สามารถต้านทานได้ รวดเร็วราวกับสายฟ้าหลัวเฟิงถูกจับก่อนที่เขาจะขยับตัว เฮง หลัวเฟิงมองไปที่ในวินาทีที่เขาถูกจับอัศวินกลืนโคลน วินาทีเข้าไปจับตัวหลัวเฟิงพลังการกัดเซาะก็ทำงานแต่ปีกฉีวูไม่ได้ถูกกัดเซาะแม้แต่น้อย แต่เกราะของหลัวเฟิงเริ่มแตกทันทีมันกินทะลุเกราะและฟาดใส่ร่างของหลัวเฟิงราวกับแส้ดังก้อง แม้แต่พลังป้องกันของหลัวเฟิงร่างกายของเขาก็ยังไม่สามารถต้านทานการโจมตีอันทรงพลังได้ ในชั่วพริบตาเขาก็ถูกทำลายล้างร่างของเขาก็กลายเป็นผงทันที สิ่งที่เหลืออยู่คือเกราะที่หักปีกที่สมบูรณ์ของเขาหอคอยไข่มุกแผนที่ดวงดาวหยดน้ำแห่งวิญญาณทั่วไปและวงแหวนแห่งโลกอันแข็งแกร่งของเขา ฮัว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 ออโรราห้าสีพุ่งออกมาพวกมันเป็นเหมือนลำแสงลูกศรสายฟ้าและพวกมันล็อกพื้นที่โดยรอบป้องกันไม่ให้อัศวินกลืนโคลนเคลื่อนตัวไปสู่อิสรภาพเขาอยู่ในช่วงของทะเลสาบออโรราห้าสี ฮ่าฮ่าอัศวินกลืนโคลนเงยหน้าขึ้นแล้วคำรามเขาจ้องไปที่แสงออโรราไม่มีความละอายที่จะตายด้วยน้ำมือของผู้คุ้มกันสมบัติที่แท้จริงของสำนักบรรพบุรุษเทพ แสงออโรรามีความยาวกว่า 10,000 กิโลเมตรมันหดตัวลงมา จอนั้นมีขนาดเท่าลูกธนู ปู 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 ลูกศรเจาะทะลุร่างของอัศวินกลืนโคลนทันใดนั้นร่างกายก็พังทลายทันทีหลังจากนั้นครู่หนึ่งแสงออโรราก็บินกลับมา ทุกอย่างเงียบไป ออโรราทั้งห้ายังคงบินอยู่ที่พื้นดินที่เสียหายด้านหน้าพระราชวังของหลัวเฟิงและได้ทำการซ่อมแซมอย่างกระทันที ตายแล้ว อัศวินแห่งแสงที่เขาเฝ้ามองอยู่แต่ไกลทะเลสาบออโรราห้าสีซึ่งได้รับการจัดอันดับให้เป็นหนึ่งในขุมทรัพย์ที่แท้จริงที่ทรงพลังที่สุดในจักรวาลนั้นยิ่งใหญ่มากจนสามารถทำลายอัศวินแห่งจักรวาลได้ในทันที ทะเลสาบออโรราห้าสีนั้นทรงพลังอย่างยิ่ง อัศวินแห่งแสงรู้สึกโชคดีและหวาดกลัวในทันที ยังไงก็ตามเมื่อจักรพรรดิแห่งแม่น้ำเบลดตายแล้ว ข้าจะรายงานกับแมลงอีกครั้งอัศวินแห่งแสงคิด ทายาทที่เฝ้าดูเหตุการณ์จากแดนไกลต่างตกตะลึง จักรพรรดิแห่งแม่น้ำเบลดตายอย่างนั้นหรือ เขาตายแล้วเหรอ เขาถูกทำลายล้าง และพวกเขาก็เริ่มกระจายข่าว ในบรรดาดวงดาว Master of Sky Wolf ได้รับข่าวเกือบพร้อมกัน 55 อัศวินกลืนโคลนสังหารจักรพรรดิแห่งแม่น้ำเบลดเขาคำรามอย่างมีความสุขท่ามกลางเปลวเพลิง 55 เขาตายแล้วเด็กน้อยผู้น่าสงสารคนนั้นตายแล้ว ฉันหวังว่าอัศวินกลืนโคลนจะสามารถควบคุมหลัวเฟิงได้ ก่อนที่เขาจะถูกฆ่าไม่ว่าจะด้วยวิธีใดฉันบรรลุเป้าหมายแล้วผู้นำเมืองพริมอลเคออสพยายามปกป้องมนุษย์ทุกคนคราวนี้น่าเสียดายแม้แต่ผู้นำเมืองพริมอลเคออสก็ไม่กล้าบุกรุกเข้าพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ของโรงเรียนบรรพบุรุษเทพได้ ปรมาจารย์แห่งหมาป่านภายืนอยู่หน้าพระราชวังหมาป่านภาและส่งเสียงคำรามอย่างสนุกสนานเขย่าพื้นที่โดยรอบทั้งหมดทำให้เบิกบานใจไม่เพียงเพราะอัจฉริยะของมนุษย์ถูกทำลายไปแล้ว แต่เพราะในที่สุดเขาก็ได้แก้แค้น บนเกาะบวายเนียมีเงาบินจำนวนมากเข้ามาใกล้ทายาทจากเผ่าพันธุ์ต่างๆเกือบทั้งหมดออกมาจากวังของพวกเขา คลื่นพลังงานที่สร้างขึ้นโดยร่างกายศักดิ์สิทธิ์ที่เผาไหม้ของอัศวินกลืนโคลนนั้นมีขนาดใหญ่มาก และแสงออโรราจากทะเลสาบออโรราห้าสีได้เขย่าพื้นที่โดยรอบ ทุกคนรู้ว่ามีสิ่งเลวร้ายเกิดขึ้น เกิดอะไรขึ้นจักรพรรดิเซเว่นเบลดพูดเมื่อเขามาถึงเขาได้เคลื่อนย้ายตัวเองไปที่วังของหลัวเฟิงในวินาทีที่เขาสัมผัสได้ถึงคลื่นที่เกิดจากพลังศักดิ์สิทธิ์ที่ลุกโชนของอัศวินแห่งจักรวาล เขาเห็นแสงออโรราสังหารอัศวินกลืนโคลน แต่อัศวินกลืนโคลนได้ปกปิดคลุมร่างกายของหลัวเฟิงแว้ ดังนั้นจักรพรรดิเซเว่นเบลดเอ็มเพอเรอร์จึงไม่เห็นแม้แต่หลัวเฟิงด้วยซ้ำ อัศวินกลืนโคลนฆ่าใครทำไมแสงออโรราลงมาจักรพรรดิเซเว่นเบลดถามอย่างสับสน จักรพรรดิเซเว่นเบลดผู้เห็นเหตุการณ์หลายคนตอบจักรพรรดิชาแมนจักรพรรดิลี่ลี่และจักรพรรดิพันฝนทั้งหมดมาถึงด้วยการเคลื่อนย้ายทางไกล ใครตายเขาจักรพรรดิพันสายฝนถามพวกเขาได้รับข้อมูลน้อยกว่าจักรพรรดิเซเว่นเบลดและไม่เห็นแม้แต่การตายของอัศวินกลืนโคลน มันคืออัศวินกลืนโคลนจักรพรรดิเซเว่นเบลดกล่าวแต่ข้าไม่รู้ว่าเขาฆ่าใคร ดวงตาของจักรพรรดิเซเว่นเบลดเบิกกว้างเมื่อเขาสังเกตเห็นสมบัติที่กระจัดกระจายอยู่หน้าพระราชวัง มันเป็นของอัศวินกลืนโคลนและของหลัวเฟิง อัศวินกลืนโคลนรู้ว่าเขากำลังจะตาย ดังนั้นเขาจึงทิ้งสมบัติล้ำค่าไว้ที่อื่น ในทางกลับกันของหลัวเฟิงเหลืออยู่ไม่กี่อย่าง ที่สะดุดตาที่สุดคือชุดปีกสีเงินขนาดยักษ์เบลดริเวอร์เอ็มเพอเรอร์เป็นที่รู้จักสำหรับปีกเหล่านั้นและมีข่าวลือว่าปีกนั้นเป็นสมบัติที่แท้จริง ปีกนั้นมันคือจักรพรรดิเบดริเวอร์ จักรพรรดิเซเว่นเบลดตกตะลึงเขาได้ตัดสินใจที่จะแข่งกับจักรพรรดิแห่งแม่น้ำเบลดแต่ไม่เคยคาดหวังว่าสิ่งนี้จะเกิดขึ้น จักรพรรดิแห่งแม่น้ำเบลดเสียชีวิต จักรพรรดิแห่งแม่น้ำเบลดถูกสังหารโดยอัศวินกลืนโคลน เสียงขององค์การสนทนาระหว่างเผ่าพันธุ์อื่นมาจากระยะไกล ลอร์ดเซกเตอร์ผู้มีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วทั้งจักรวาล ทายาทที่ผ่านการต่อสู้ถึง 620,000 ครั้งและได้รับคะแนนเกียรติยศมากมายเพียง2 ปีหลังจากก้าวเข้าสู่ดินแดนแห่งมรดก เพิ่งเสียชีวิตข่าวช็อกทุกวงการทำให้รายการโหนกระแสออกมาเคลื่อนไหววอทันที นั่นเป็นปีกที่จักรพรรดิเบสริเวอร์ผู้ล่วงลับทิ้งไว้ สมบัติที่แท้จริงปีกนั้น ใช่คุณพูดถูกปีกนั้นเป็นสมบัติที่แท้จริง ทายาทจำนวนมากจากเผ่าพันธุ์อื่นตกตะลึงกับข่าวที่ว่าจักรพรรดิแห่งแม่น้ำใบมีดเพิ่งถูกสังหาร และแม้แต่อัศวินแห่งจักรวาลเหล่านั้นที่เฝ้าดูการต่อสู้จากระยะไกลก็ยังจ้องมองไปที่วัตถุที่อยู่หน้าวังของหลัวเฟิง โดยเฉพาะอย่างยิ่งปีกสีเงินขนาดใหญ่นั้น สิ่งล่อใจสมบัติที่แท้จริง